สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเบอร์สุขสุขคนน้องฝังไทยฝังลาวต่างประเทศก็ดีเมื่อนนี้มีโอกาสมาหาบอกผูพี่น้องยมยามถามข่าวเพื่อนว่าเพื่อนอยู่จังใดกินจังใดดูเพืเดียวพี่น้องเอออยู่อยู่ให้อยู่หน้าอยู่สวนนี่แหะสวนอ้อยนี่มายำยมถามข่าวเพื่อนมัน ไปนี่ลองไปเบิ่งน้ำกันเป็นยังไงอ่าอ่าสบายดีสบายดีบอกคำไทยโดยสบายดีเด้อบอกเอ็นโดยสตูดิโอสบายดีสบายดีบอกครูสบายดีเด้อบ์ order เาจนั้นก็เลยบทือว่าางกับบทือกันกับลูกไม่ๆบอกอย่งมอยู่อบทือกันหรานยกับทั้งเมย์เ้งนั้นเลยทังเมย์ทั้งลูกมอบทือไหนอ้วนวของพี่เหนนะมีคนดูคนชอเลยไม่จอยู่ที่มยมีดินคนดูไม่กันโยเขาบอกคนยูไม่หมแล้วอ่ะเพื่จะูใหม่แปลว่าพ่อนี่ยโบด้ป้าลูกเนาะโบดได้าแปลว่าบทือกับเมย์ไม่เลย บ่มีไฟน้ำม <ada> ีหมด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 มดหมดหมดวมาหมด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 นมดหเดหาดหมดนมดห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 ้ดมามดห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 มดกมดมดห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 มกหมดอมดหมดดหมดหมดดหมนหมดหกินกดหกินมด้มดมมดหมดหดหมยหมกมดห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 ดมดดหมดหมมดหมดหมอกินกับมดหบมาได้แล้วดหมกหนดหมะ บมเสนก่อแต่ว่าเขาบบมีเข่ากักินไปจากขัน้นแล้วกินได้ดูในนี่กัเจ้าของแปงอ้อยเพินบบนนเ่นกับบไดวาในใดบ้บบไดวาในใดดนะเพิ่นกับบไดวาในใดยังสองพันเจ็ดกับจุดเลยียเสานะน,นะเขากูขึ้นโดยก็ได้น กันว่าเจ้าของผู้สาวเพิ่นเบิดอนุเบิดอนุสัญญาสาวแล้วนี่สิไปอยู่ใช้สมมติว่าเจ้าของอยู่ก็จําเป็นด้วยได้ก็จําเป็นเขาหันรู้ได้บัดนี้หล้เอาเขาเมื่อเรู้ได้จําเป็นได้เป็นได้ก็มันเป็นอยู่หันรู้ได้บัดนี้นะอดีนด้สมมติว่าเข้าไปผิดกับลูกกับเมียได้บัดนี้นั่นแหละนี่ว่าตัวนี้แหละจะเฮ็ดจังได๋นี้ว่านี่แหละก็สมมุจักแนวเหตุคือการมันมีมันมันมันบ่มีดินตัวเองอยู่หนากันมีดินตัวเองอยู่ตัวของตัวเองเออมันสบาย แหลดินบนจะอยู s> <S ่ได like okay. like so ้จากดินทีดินอยู่นั่นนะเออเป็นดินอันลูกสาวทั้งไม่ยานและอืมคนว่าอะไรบนยูน่ะเป็นของลูกเมียเป็นของเมียเบิร์ตเนาะเออเป็นของเมียเบิร์ตของเฮาบนด้มียังได้มีเด็กกระตูมีแตกกระตูมไปสู่เมียสู่เมียสู่เมียน่ยคือกับบุมิชิตเออเฮาเฮาเฮากับบุมิชิตแล้วอืมมันบนเป็นของเฮาขั้นเขาอยู่น้ำมามีมีดินมีดอนเออแล้วเเุามมิชิส นั่นแหละขัดเขามีมูมีมังเขามีออมีคำไหนกะใคร่ไหมยุ้เนาะใช่แน่คือเจ้าหาได้นี่เจ้ามายืนมาส่งลูกนั่นี่กะเมียกะสิบว่บวบอกบับว่าได้แต่ว่ามีแต่คนนี้และหาหาหามาส่งมายืนึนงแต่ละมือนไหโดยได้มากจักเด็อกอะอนหนึ่งขเขา,าหัแลนะ้วมาหายแต่ไปเศ้าอะนะเจ้าอย่างก็มาหายุ้เจ้า ยางมาแล้บอก่างอย่างไรมาบอก่างตามทางนี่ไงเติร์ดแล้วเนาะกับใไรกเ่าก็รัดมันก็ยางข้างแค่หลุดหลุดเท่าเท่ากับคีโรทีปแต่แต่ว่ามันหลุดตีนหัวผมมีเงินชื่อใช้เอาป๋าหมื่นหลุดรลุดถีบนะาืี่ใส่กี่เดียวไมใจเท้าเท้ากับผมมีเงินชื่อใช้โดยผมว่าเท่าคิโรทีปรั้วเดียวว่าวันนี้มันหลุดตีนแตกเลยยางย่างนอกกับอย่างในวันนี้นะ เอาเข้าแบบิฏินี้มันมีนเงินคือใส่ใส่ปลาสียางทุกคนาำได้แตหาเงินหลับจาแต่อ,อกกานอ่อยก,ก็จะมีคือใส่ปริกีมากตอนคำตอนขึนขน,นี่อยู่จากไหนม,ม,มือมือก็โทรบ่ยเอาทีืคมมาให้โคมมาเนืงอไฟฉายโคมใหญ่เลยไใส่ใส่ทาน,าาน,นทาอะไกินนำ้ำทือกินน้ำตามช้าห้องนำ้ำส่างคด ตามแบงห้อยพี่น so, ้องเอ้ยบางมือมือใดนพ่อก oh, ็ได้เอาเข่ามาให้คือว่ากินโกลยกินโกลย์เอ็นขาเบิดระบบมือมือไหนเอามากๆมาให้บอกครูบดระบบยังห่อดีอ๋อยังห่อหนึ่งยังอะไรบ้างเบาน้อยแหละแหลยได้เอามาให้ดาวมือนะเข่ากับเบิร์ดแล้วบบนในเนาะเข่าเนาะเข่หมดเลยตาส้มตาลายพี่น้องเอ้ยครอบครัวมันก็ได้ เนี่มาบอกกันไปเนาะแมน่มานาเนาะน,นาบุมีที่ดินนาบุมีข<น>ี้ดินจะอยู่ก็ยังบุมีที่หน่อยเพื่อนกะชัางซีและอยู่เทียงนาเพิ่นเนาะอยู่ทีนนท่คนอื่นดูที่คนอื่นกะเป็นมายู่น,น,นะกะจักสิไปอยู่ใส่ได้เนาะโดยบ่นอนนี่กะมุ่งกะเบื้องลอพี่น้องไปหน้าเนมนามากอกมือนย้มูมันหน้าเมื่อยห้า าสิเห็นได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่นอนก็ได้ขาดแคลนหลายอย่างแต่ก็นักสุดอยู่ได้เนาะคือพ่อได้เป็นคนบ้านได้แต่ก่อนต้นกําเนิดแต่ก่อนเป็นคนบ้านบ่อคนบ้านบ่นบ่แวมีบ้านงพุงมีอยู่งพุงลกันทางเมียอันแปลว่าสติบ่ค่อยดีแล้วก็เลิกากับเพิ่นันนี้นะบ่ยังไเลิกดอก แต่ว่าเมียอันเมื่ออยู่เพื่อแม้เพื่อกะอยากน้าลุกน้าร้านเพื่อแมนเขาก็เป็นน้ำพวงน้าร้านเขาเนี่ยนะเพราะเมียเก่านะแม่แม่องเมียเก่ามันเลือเลือดแต่เฮืงเลือดแต่โมนี่ยังน้อยแต่ว่าเมียอันนั้นเมียอันเป็นบ้าเป็นงัวเก่าคนกันเลือพคนคนอะเลเลือจากโขอยขดเว้ยเลิกได้คนเมื่อเมื่อเพื่อนเพื่อนเมื่อปลา่อย ก่อนกะยู่ปนยักับลูกก็เกอีไม่นั่นไหนคอยอย่างบดิป่าแต่ว่าเมียป่าขมื่อนะโดยแตก่อนนะมียกูข่าเมืออะไรยังเหลือแต่ลูกผู้นี้บอกเออยังยยเหลือผู้นี้แล้วก่อนก็อยูเล่นอยู่นั่นแล้วก่อนก็ไปหาลูกเอามีมายใหม่แล้ววันนี้ผู้ก็อ,อยู่ผู้เดียวเดิมได้เดิมได้วันนี้แต่ถ้ามีใหม่เจ้าก็เอาเพิ่นไปนำบอกเอาไปนำคงบ่มีใครเบิ่งเด้มันยังน้อยยังจำล้านก่อนกุเรนจำทางนนั่นแหละโดย เอาบับอกเอาขวดเลยเอาไปตีส่วนเทนนิสโน่นคุณไปไปอยู่เล,ล่นแบบนี้แล้กวกูณป่วยเจ้าวนนั่นแล้วเปิดแต่เพื่อกับมันอยู่พี่แล้วเปิดมันไม่อยู่พี่อยู่หันมันบุตรปวดต้องกันเลยเออกมาอยู่พี่นะขันเจ้าที่มาอยู่ตรงรูป,ปงหงาหักเมียมันจะไหม <c oughs> <c oughs> เออบัดบัตรเบัดบัดบัตรอยมานอนเปิดกับมาอยู่ไดน แเดี๋ยวกวดกบได้มาหกเนี่นี่เม่ได้ปวดกบไิ้มากนี่เห็นนะฮะใครมองจักมาสิวาใังไหเนาะพี่น้องคือว่าพ่อนี่ไปอยู่น้ำเมียไมย่เอาลูกไปอยู่น้ำแหลบบ่ถือปอต้องกันเนาะแม่น้ากับลูกอืมก็เถือกันแหละเลยให้ลูกมาอยู่พี่คอเลยว่า บนอยู่พูดเหมือนบนถือกันก็จะเรื่องว่านี่บนสงสาลูกบ่ปล่อยลูกมาอยู่เดียวกันชงชานกอุดเอาให้เห็นได้เนาะมันจําเป็นได้บัดเนี่ยเอามันจําเป็นเลยกันบนมี้บนอยู่บนนั้นเนาะจําเป็นเนาขึ้นเมื่อบนเก่าบนอยู่หันแล้วบัดเนี่ยเป็นอะไรมันเป็นอยู่หันรถแล้วบัดเอาเพิ่นเมื่อไรเพราะเห็ดก็ต๊อบเอาเพิ่นไร่บ่เออได้อยู่เหตอยูต่างหากก็ได้เยอะเพิ่นไหวอยู่ง่ายกันเนาะ เนี่ปุ๊ตบกน้อยปลูกตบกความอนู่นหันแล้วใหญ่ปุ๊บะบอเนาะดินพิ้นจังว่านี่เลยัปนามเพินเพิ่นต้องทเพื่นอีกตัวหนึ่งเนาะต้องทมอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว่นไหอยู่ต้งไดจังอีกอีกที่หนึ่งเนาะเน่เนม่ยกันบอกเขาให้ปุ๊กแม่นเขาปุ๊กเนี่นั่นแล้วเอาบปจักแนวไล้ววาดินพิ้นทีพิ่นเนาะดินพื่นทีเพื้น ชิวาน้องพี่น้องเลยมาเห็นสภาพได้กะอนถ้าเราไปเข้าโบหมักปากเนาะอืมคนอูมักปากเป็นจะเพ่าะจับวัเมียเนาะถ้าว่าจะเมียบอกขอโบหมักปืนนี่ถ้าเงินบาพูนี่อยู่คนเดียวนี่กับบอกเงาบ่บอบ้าเงาบ้าเงาตอนคืนนี่บ้มืดบ็โทรบอกคืนมืดเจอบบมีเดือนเจโบหย่านบ่บ่กย่านได้ขวายอยู่คนเดียว จันุาสามานอนนำอํำบ่ยาสาาหลายครับเดี๋ยวแต่ละมื้อนี่เจ้าใช้ชีวิตแบบไหนนี่ไปหาอยู่หากินไปหายัางอันหลักๆากแล้วได้มองใส่แห้วได้บ่ใส่แห้วได้ไนนก์นั้งน,น่นนะนกคุนนกกระทานกเขาได้แล้ว<อ>เพศนังน,น,น่ะยิ่ยิงกลีก่อยยิเกลียวก่อย ปลามาก็ได้พี่กินกระปอยแม่นเลอะมือนี่มาแต่ไม่หนีเนาะแหี้อนกได้มือถือจักโต้เนี่ยนะมือละโต้หนึ่งละสองอันนี้หกมือบ่ได้อันนี้หกเข่าก็ถือหนุกคุมหกเข่าก็หนกคุมหนกเข่าก็เข่าเนาะเฮี้อนี่เนาะส่วนลายนี่สีมือบ่ได้หลายกว่านี่ปรสบายมือนี้กินข้าวกับพี่ช้างใช่กินไม่ไหวพี่มีไปไปหนุกขุมบ่ได้มือนี่ปลาก็บ่ได้ ก่เนอได้ันดเนาะในนี่กับพี่น้องเลยอยู่เขาหลกขางแห้วพี่น้องแหวเนาะใส่เบิร์ดนบอถือตัวหนึ่งสองตัวนะใส่เบิร์ดเลยใส่บดมือยังถือเบิร์ดบอกไวหลายแท่เป็นกระสอบบ่คขดจากด้เมียเนาะบรหรือว่าอยากมีพวเอาบอ โบเอานะมีโบเอากับโบเอาโบเอาบอกแปลกแท้โบเอาบอกปอดภัยเนี่ยเอาได้เนาะบอกปอดภัยเอาแล้วแขวะฉันมีผู้เอาโบเอาเนี่ยบอกผู้บอกเอาพี่น้องเลยบอกผูนอยู่โสดเนาะแอยู่แบบนี้สบายใจบอตัวเนใดยสบายใจกูถ้าสมมติว่าทั้งพ่อเอาลูกชายเข้าไปเมียบอกให้อยู่ได้จะไปอยู่ใครจังหวัดเยวไปอยู่ทางใดจังหัด แต่ว่าถ้าว่าเอาลูกเขาไปอยู่น้ำเหลือทั้งเมียเลิกลาได้ใชะเลีดจังได้จังหวะนี้บ่มีที่อยู่ขันเอาลูกเข้าไปเมียบ้ยอยู่น,นี่เ้ยดจังได้ปะถ้าว่าเอาลูกเข้าไปแล้วเมียบ้ายอยู่ให้หจังไดจะกลับออกมาอยู่ที่ก็อยู่ไม่ได้ในเมื่อว่าเบิดไขยย่หนุนช่ญญางาเพิ่นมีเ้าแด้ ญาติเจ้าของที่ไม่เพิ่นอยากให้นันเทน,นี่เพิ่นอยากมาอยู่เลยเนะาะคือพ่อเนี่ยบุตรมีนาบ,บอกโอ้ยบุตนมีนาผ่าสายจนอยู่หน้าแม่ดิว่าก็คือบวับวบุรมีอย่างเลยดินดินร้อนอยนู่นะแล้บวบุตรมีดินกับอยู่ดินของเมียเนาะนที่อยู่ในปัจจุบันนี่กับเป็นดินเป็นดอนของลูกเมีย ต่สิยูไปห่อนมือได้จช่นี่ขันเป็นี่นี่นะเดี๋ว่าได้จุบจุบเขานีีแหละอีกสองปีเลยไปเรื่อยๆบ่คันว่าออกจากนี่เออเดี๋ยว่าอเขาเจ้าอยู่อีกเออข้างบนนี่แหละแ้เขาให้ยู่ยูเขาบอยู่มันจะเป็นก่จะทำบยูพูดลบนเพื่อนเลบนตูยูพูดลยก็ได้มนิ่งยู่มันบีดินเด้แตนนี้ันดินอยู่อใกล้เลยนีบนอยู่บนดินมัน้เปเได้ ผูกตุบดูเออ็ได้ผูกตุู่ก็ได้เนาะก็ได้เหมีอนตุบมีอยู่เนาะอืมแต่ไม่สองคนอืมนั่นได้เป็นของตัวเองใครได้แต่ว่ามันติตถึงกระเพราอย่างว่าใครอยู่อันนี้คือว่าเสียงหน้าเขาเจ้าเบาหน่อยเนาะอืมแค่เสียงฝนคระพี่น้อองเ่ ยับยามบ่อผู้นี่ก็ได้พอเพิ่นก็ได้กล่าวไปแล้วพี่น้องเนกรบผมนี่พี่น้องติดตามนี่แหละอสำหรับที่นี้ก็ะผมย่างไรเด้อพี่น้องเด้อทางบ่อน้อยเนี่ยทางบ่อน้อยก็สิได้ขอโต๊ะกลับไปก่อนพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับส้มเด้อ นอนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเ้ยลำรวยลำรวยทุกทุกคนไปดีสบายดี